เบลล่าตอบแล้ว หลังหนุ่มสวิตเซอร์ไพรส์ดอกไม้ เรียกว่านางเอกสาวอย่างเบลล่าราณี ที่ล่าสุดได้ปรากฏตัวในงานอีเวนต์ และเปิดใจกับสื่อมวลชนในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ ซึ่งผู้สื่อข่าวถามว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมา มีใครส่งอะไรมาบ้างหรือเปล่า เจ้าตัวก็ได้บอกว่ามีบ้าง ซึ่งล่าสุดเบลล่าเองได้มาเปิดใจถึงสถานะโสด ผ่านรายการสามแซ่บซึ่งยอมรับว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด แถมตอนนี้แทบไม่มีเวลา กว่าจะอาบน้ำเตรียมบทเตรียมของสำหรับวันรุ่งขึ้นก็ต้องนอนแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าโอเคกับทุกอย่าง มีความสุขดี ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ไม่พ้นถาม ว่าอยู่เมืองนอกมีหนุ่มๆมาจีบไหม ทำเอาสาวเบลล่าตอบกลับทันที ก็มีมองบ้างแซวบ้าง แต่ล่าสุดคือได้ดอกไม้ด้วยค่ะที่สวิต คือเบลไปร้านค้าที่มีพนักงานเป็นคนไทย ตอนนั้นใกล้วันเกิดแล้ว เจ้าของร้านเห็นพาสปอร์ตเราว่าเกิดพรุ่งนี้นี่นา เขาเลยซื้อดอกไม้มาให้ ซึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิด คือเพื่อนๆพี่ๆที่ไปด้วยกัน ยังไม่มีใครได้ทำ คือได้จากหนุ่มสวิตเป็นคนแรก นั่นเองล่ะค่ะ